สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวในช่วงกลางวันนี้เพื่อนๆครับผมได้ไปเจอคลิปนะคือจริงๆแล้วมันเป็นคลิปเก่ามากนะครับซึ่งจะเป็นคลิปที่ครูบาอาจารย์นะครับ ของ ทางเขมรเนี่ยเขาได้พูดถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการรำไทยนะครับการร้องเอื้อนเอ่ยนะครับ เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยทุกๆอย่างนะครับที่มีอยู่ในเขมรเนี่ยได้รับมาจากสยามไม่ใช่ว่าได้รับอิทธิพลนะครับแต่ว่าได้รับการฝึกซ้อมฝึกฝนมาจากสยามเลยเพราะว่ามี สมเด็จพระราชินีนะครับของทางเขมรเนี่ยได้ร้องขอให้ทางสยามเป็นผู้สอนให้คลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับแต่ว่าเหตุผลใดๆที่ผมอยากจะเอามาให้ได้รับชมกันเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆเรื่องของเรื่องเราก็หากันอยู่นานมากนะครับว่า มีหลักฐานใดๆนะครับไหมที่ศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีอิทธิพลต่อเขมรมากๆไม่ใช่แค่อิทธิพลด้วยนะครับเป็นเรื่องที่เรานั้นพร่ำสอนให้กับเขมรแล้วก็เขมรก็เอาไปแล้วก็มาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเองมาก่อนเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง มันไม่ใช่แล้วเราก็พูดกันปากเปล่านะครับโจมตีกันไปโจมตีกันมาแล้วก็เขมรชอบอ้างว่าเนี่ยมันมีบันทึกอยู่บนกำแพงนะซึ่งกำแพงเนี่ยเอาจริงๆนะครับผมบอกกับเพื่อนๆหลายครั้งแล้วว่ามันไม่สามารถบอกอะไรได้เลยนะครับมันไม่มีเป็นจุดอะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดมาจากเขมรซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่านะครับ กำแพงของนครวัดเนี่ยเขมรไม่ได้เป็นผู้สร้างเองแต่ว่ามันมีคนสร้างอยู่บนพื้นที่ของประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมรในปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับโดยการเผยแผ่ทางศาสนาเผยแผ่ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมมาจากอินเดียอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ยส่วนที่สำคัญที่สุดผมไปเจอคลิปนี้มานะครับมันไม่ใช่คลิปเต็มนะครับเป็นการสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้แต่ว่ามันชัดเจนมากเพราะว่าครูบาอาจารย์ของชาวเขมรเนี่ยเป็นผู้บอกเองนะครับว่าศิลปะวัฒนธรรมต่างๆทุกชนิดเลยนะครับได้มาจากประเทศสยามประเทศสยามนั้นเป็นผู้ที่จะสอนให้ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับซึ่งเขมรไม่ได้คิดขึ้นเอง จึงทำให้เขมรไม่สามารถที่จะต่อยอด คือรักษาไว้ได้ แต่ไม่สามารถที่จะต่อยอดสิ่งใดๆนะครับ ก็ตามที่ได้รับถ่ายทอดมาให้มันเจริญรุ่งเรืองไปมากกว่านี้ได้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยนะครับว่าเขามีการพูดว่าอย่างไรบ้าง ใครเคยชมแล้วสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เชิญรับชมครับ
After World War Two, Cambodian classical ballet underwent a renaissance brought on by former Queen Kosamak.
ច្រៀងហ្នឹងសម្ដេចមហាក្សត្រយ៉ានីលោកទ្រង់ខ្លីតូចហើយនៅក្នុងវាំងពីដើមគេច្រើននិយាយថៃច្រៀងអីក៏មានថៃខ្លះចឹង
ចា
កូនណាមុនណាលោកដាច់មកថៃទៅទៅ
ហើយដល់ឆ្នាំមួយពាន់ប្រាំបួនរយហុកសិបប្រាំ ជីដូនជីដូនសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រយានីស៊ីសុវត្ថិកុសុមៈលោកយកធ្វើរបាំអប្សរាហ្នឹងហើយឲ្យមកហ្នឹងរាំជាដំបូងឡើង
Royal court dance suffered a huge blow again during the Khmer Rouge regime. Cambodian citizens were deported to the countryside where ninety percent of the teachers and dancers were killed. A few escaped to the Thai-Cambodia border refugee camps.
ដល់ឆ្នាំដល់ឆ្នាំមួយពាន់ប្រាំបួនរយចិតសិបប្រាំបួន ប៉ែតសិបពេលខ្មែររុះធ្លាក់ហ្នឹងគឺមកមកបានទៅជួយមានគេនៅជំរំកន្លែងជំរំជនភៀសខ្លួនហ្នឹង refugee camp ហ្នឹងជួយពួក children ពួកក្មេងៗជួយបង្ហាត់ល្ខោនគេអីគេលោកច្រើនតែដោយសារខ្វះគ្រូខ្វះអីចឹងទៅលោកច្រើនតែទៅឲ្យអឺគ្រូនោះទៅគេថាយកពីថៃគ្រូថៃមកស្រុកខ្មែរយកគ្រូខ្មែរទៅទៅថៃទៅ
ហើយកាលអ្នកអញ្ជើញមកវិញខាងបាត់អស់លេង
ចូលអាពតមក
ចាចា
ដឹងទៅណាមកណីទេ
អត់ឃើញហ្មង
ចាបាត់ស្រមោល
ធ្វើ
ខ្ញុំយើងយើងមិនធ្វើមិនស្រួលមិនបើអស់ហើយហើយអ្នកចេះនឹងងាប់អស់ដែរទៅ
ដូច្នេះអ្នកសង្កេតទៅគេថាឃើញក្បាច់មកគាត់អីរត់ខ្លាចទៅខុសខុសពីដើម
ខុសចង់ទៅថៃ
ចា
អ្នកមកគាត់ខ្លះចង់ទៅថៃបាទឥឡូវស្រួលមកវិញហើយបានមិនដូចមកចាមកក៏កន្លែងដើមវិញហើយឥឡូវនេះស្រួលហើយ
ចាចា
โตลังพุทโธลัง
លោកតា
พุทโธ
លោកតា
พุทโธ
លោកតា
พุทโธយីយីមករកអីនឹង
ជួយខ្ញុំកណាផងលោកតា
ជួយរឿងអី
សូមឲ្យលោកតាទៅសម្លាប់ពីងពីង។
អូគ្រូនៅពាំងចេះច្រើនណាគឺភាសាសៀម
តើអ្នកចាំឈ្មោះគ្រូដែលថាចេះភាសាសៀមហ្នឹងអ្នក
ណែលោកខុននេះនឹងក៏ចេះ
ហើយបទភ្លេងអីមិនដែលឃើញគេច្រៀងជាភាសាសៀម
ចាមានតែភាសាសៀមខ្មែរមកប្រែមកខ្មែរមាន
ជំនាញគាត់ច្រើន <laughs> ភាសាថៃច្រើនចា
ច្រើន
ចាច្រើនហើយដល់ពេលយើងរាំអញ្ចឹងមកដល់បកមកខ្មែរវិញអីចឹងយើងរាំអីចឹងចា
អ្នកណានឹងបកប្រែ
គាត់អ្នកគាត់ប្រាប់ខ្លួនគាត់ថាអ្នកនេះគេបករបាំនេះណាអញ្ចឹងគាត់និយាយអញ្ចឹងចាគាត់មានពីរបីបទច្រៀងឲ្យស្ដាប់ទៅចេះស្ដាប់ទៅចាពួកគាត់ចាស់ហើយច្រៀងអត់ដឹង
ព្រោះមានតែពាក្យដែលបកថៃណា
ចា
ចាខ្លាយទាំងប្រាំអើយងាមតែមធីអើអើយរូពីឆាយងែ
เอาละนั่นก็คือคลิปเรื่องราวที่ผมพูดถึงนะครับแล้วทีเนี้ยผมอยากให้คลิปนี้ชาวเขมรได้เห็นได้รับรู้เพราะว่าอันนี้เป็นภาษาเขมรนะแล้วก็มีการพูดอย่างชัดเจนว่าได้รับการฝึกซ้อมฝึกฝนมาจากประเทศสยามทั้งหมดแล้วก็มันได้มีการสูญหายไปในช่วงของเขมรแดงนะครับที่เข้ามาทำการปกครองแล้วก็ทำการล้างบางคนที่มีความรู้เป็นปราชญ์และผู้ที่ฉลาดของชาวเขมรออกให้หมดนะครับเหลือแต่พวกที่สมองอ่อนๆโง่ๆที่สามารถที่จะฝึกสอนหรือว่าใส่ข้อมูลใหม่ๆลงไปได้นะครับโดยการนำของนายพรพจน์นะครับที่ได้ทำการล้างบางในสมัยนั้นนะครับแล้วก็เลยทำให้หลักฐานหลายอย่างต่างๆเนี่ยมาสูญหายไปแล้วก็บุคคลที่สามารถยืนยันได้ก็สูญหายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับมันก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณหนึ่งที่จะพอทำให้สืบค้นได้แล้วคนก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าเขาก็หลบหลีกหนีเร้นไปที่ ป่าเขาบ้างนะครับหรือว่าไปที่อื่นๆนะครับอยู่ในไทยบ้างอะไรแบบนี้พอเมื่อ เหตุการณ์บ้านเมืองปกติแล้วเขาถึงสามารถที่จะออกมาพูดคุยหรือว่าสามารถถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้ให้กับชนรุ่นหลังได้รับรู้รับทราบว่าไทยหรือสยามนี่แหละเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จในเรื่องของนาฏศิลป์ของกัมพูชาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หนึ่งนะวัตถุประสงค์ผมเลยคือผมอยากให้เขมรเนี่ยได้รับรู้และยอมรับสักทีว่าสิ่งที่มึงมีอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยสยามเป็นผู้ให้มาโดยตลอดนะครับอย่างที่สองนะครับผมอยากให้เป็นหลักฐานหนึ่งนะครับที่ ผมเป็นช่องหนึ่งที่อยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็แล้วแต่หรือว่าคนเขมรเนี่ยได้รับรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ยอมรับมันให้ได้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ส่วนเขมรจะยอมรับหรือไม่ช่างหัวมันครับ แต่ว่าเรามีภูมิความรู้นี้สามารถที่จะอ้างได้ ไม่ว่าใครก็ตามที่จะพูดถึงว่าเฮ้ย ศิลปวัฒนธรรมนี้เป็นของเขมร ซึ่งบอกได้เลยว่าเรามีหลักฐานให้รับรู้ให้รับชมกันอย่าอ้างแต่เพียงแค่กำแพงวัดเท่านั้นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อยากให้เพื่อนๆนั้นแสดงความคิดเห็นออกมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็คลิปนี้หมดเวลาลงเหลือเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ